สวัสดีตอนแลงๆ จ้ะ มื้อนี้มาหาจอบเบิ่งเห็ดเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด ว่ามันสิเกิดไป ปกติทุกปีเก็บแล้วเด้ป่านนี้ เบิ่งเด้อ ปีนี้มันแห้งมันแล้ง แต่ว่ามันก็ซุ่มๆ อยู่เด้ มาเบิ่ง อันนี้คือป่าเห็ดค่ะ ป่าเห็ด เอา มันสิมีให้เบิ่งจักดอกบ่ ย่างเบิ่ง อยู่บ่ไกลหนทางค่ะ มาหาเบิ่ง โอ้ย แล้วเบิ่งขวยมด แตกยั่วๆ อยู่ ปกติทุกปีได้เก็บแล้วส่ำนี้ เบิ่ง หาเบิ่ง มันแห้งมันแล้งโพดเนาะ สู ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ ทางผ่าน บรรยากาศป่าเห็ด เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง มันสิขึ้นตะมุตะมิหรือยังน้อ น่าให้ใจฮักค่ะ น่าให้ใจฮัก อุ้ย นี่ไงพ้อแล้ว นี่ นี่กำลังตะมุตะมิ ประมาณฝนตกมาอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ได้เก็บแล้ว นี่ค่ะ นี่เห็ด เห็นบ่ค่ะ ตะเมาะเหลืองๆ นี่นี่นี่ ชี้ให้เบิ่ง นี่ นี่ เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งสิล่ะ นี่ เออ แล้วเบิ่งดอกเพิ่นกำลังอันนี้ ขึ้นน้อยๆ นี่เบิ่งนี่ ส่ำนี้ก็ได้ แต่เฮาเก็บไปคั่วกินซื่อๆ นี่ โอ้ย มีอยู่ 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 พี่น้อง มีอยู่ เห็ดนั่น เด้อ นี่ นี่จ้ะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งไว้ เห็ดค่ะ เห็ด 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 นี่ แล้วเบิ่งเพิ่นกำลังขึ้น นี่ค่ะดอกนี่ ปกไว้ก่อน นี่มาซอมเบิ่งซื่อๆ เด้อจ้ะนี่ นี่เบิ่ง เห็ดค่ะ มาซอมเบิ่งเห็ด เห็ดก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวย่างเบิ่งต่อ สำรวจต่อค่ะ สำรวจต่อ มีความสุขค่ะ หน้าร้อนก็จั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ได้ยุ่งยากนำผู้ใด เข้าป่าหาเห็ดแล้วเบิ่งดอกนี่อยู่ในๆ พุ้น อีกจักอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ก็ได้เก็บแล้ว ถ้าฝนนำลงมาอีก ฝนนำลงมาได้เก็บเสร็จ นี่ก็ อึ๊บ อึ๊บ สำรวจค่ะ สำรวจ โอ้ ไปจั่งใดเนาะขาน้อยบัดนี้ รูตันค่ะ รูตัน เหยียบมันนี่ล่ะ ขึ้นไป อือหือ โอ้ย โอ้ย เออ นี่ กำลังเป็นเบี้ยเหลืองๆ น้อยๆ ขึ้นจ้ะนั่น กำลังน้อยๆ นี่เห็นบ่จ้ะนี่ โอเค เห็ดหน้าร้อนเกิดแล้วจ้า นี่ แล้วเบิ่งเป็นเงาอยู่เงานี่แหม เฮ้ย อ่อนซ้อนสาด นี่นะคะ เอาบรรยากาศเห็ดหน้าร้อน เห็ดซัมเมอร์มาฝาก แต่มันก็ขึ้นส่ำนี่ล่ะค่ะ ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิ ดอกส่ำนี่ล่ะ ดอกบ่ใหญ่ดอก ย่างไปเบิ่งต่ออีกกันทางใน บ่เก็บดอกค่ะ มันบ่พอเก็บ เก็บไปก็บ่ทัน บ่พอใจ บ่พอขั่วใส่กระทะ ขั่วแห้งแล้วก็สิ บ่แม่นท่อหัวไม้ขีดนี่ติ ย่างเบิ่งต่อ สำรวจต่อทางใน โอ้ย แล้วเบิ่งอันฮอยหมูป่าดุด จะแม่นดุดแซ่บ ย่างเข้าไปค่ะ อันนี้คือป่าเห็ด พี่น้องเบิ่งไว้ มักค่ะ ดีใจ เห็ดขึ้นแล้ว เห็ดขึ้นแล้ว แล้วเบิ่งโพนมดโพนนี่ โอ้ย ตาย้านให้ บรรยากาศในป่าค่ะ บรรยากาศในป่าเห็ด ยามแลงๆ ตอนทุ่มหนึ่งค่ะ ทุ่มหนึ่งยังหาเบิ่งอันป่าเห็ดเสยพุ้นเด้อค่ะ นี่ ทุ่มหนึ่ง ช่วงเวลา เดี๋ยวย่างมาเบิ่งเรื่อยๆ มันเกิดบ่อยู่ทางนี้ อันนี้ก็คือห้างยิงสัตว์เพิ่นเด้อจ้ะ ห้างยิงสัตว์เพิ่น ดูดีดูดี แล้วเบิ่งอันโพนนี่นี่ โอ้ย เจิดลงมาซะละ อู้ บ่แม่นเหยียบแล้วติคะพี่น้อง แล้วเบิ่งน้อยๆ ตะมุตะมิอยู่นี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่ค่ะ กำลังขึ้น นี่ เอามาให้เบิ่งซื่อละค่ะ บ่เก็บดอก มันดอกน้อยโพด มันหลอดแขวห่าง เบิดแล้ว ทาง โอ้ย กลับคืนตัวบัดนี้ หมุนกลับคืนกัน เออ ขึ้นหน่อยตะมุตะมิ โอ้ย ปึ๊บ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเด้อค่ะ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ สิได้เด้งขึ้นทันที สิได้เห็น สิได้ทันกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ